สวัสดีครับ กระผมนายแว่นปากคลอง on YouTube Channel ก็มาพบกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ยังคงอยู่ที่แยกศาลาแดงนะครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับไปยังสถานีสนามไชยเพื่อไปที่ปากคลองตลาดต่อไป ก็ตามมาได้เลยครับผม ก็มาเดินชมบรรยากาศบนสกายวอล์กแยกศาลาแดงกันไปก่อนนะครับ เราก็เดินกันไปเรื่อยๆ ข้างหน้าก็จะถึงแล้วกับ ทางลงสถานี สีลม ข้างหน้าเรา ก็คือแยกศาลาแดงนะครับ ส่วนที่เห็นการก่อสร้างอยู่นั่นก็คือ โครงการรื้อถอน โรงแรมดุสิตธานีนะครับ ก็จะขึ้นเป็นโครงการพันล้านต่อไปในอนาคต ที่เห็นข้างหน้าคือสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับกับแยกศาลาแดง ถ้าเราอยู่ข้างหน้าเรา คือสวนลุมพีนี เราก็ต้องเดินลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อไปยังชั้นสถานีต่อไปของสถานีสีลมนั่นเอง บรรยากาศของแยกศาลาแดงนะครับ ข้างล่าง ก็จะตัดกับถนนพระรามสี่นะครับ ถ้าตรงไปก็จะเป็นถนนราชดำริ อันนี้ก็มาดูแผนที่กันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีสีลม ตามแผนที่เลย เราก็ไปยังสถานีสามย่าน สถานีหัวลำโพง วัดมังกรสามยอด แล้วก็สนามไชยต่อไป
ใช้ MRT แล้วสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย หนึ่งคนหนึ่งใบ
ก็ลงมายังชั้นจำหน่ายตั๋วแล้วนะครับ ก็ซื้อตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลงไปชั้นล่างได้เลย
อนามัยใส่หน้ากากผ้าตลอดการเดินทาง และรักษาระยะห่าง
อ่าเราก็จะใช้ชานชาลาที่หนึ่งนะครับไปยัง สถานีสนามไชย ลงกระไดก็ได้นะครับรู้สึกว่าจะมีเป็นชั้นลอยเดี๋ยวนี้เราจะไปลงกระไดเลื่อนกันดีกว่า อ๋อเหมือนกับชั้นลอยครับผม อ่าเดินกันไปเลยครับผมไปดูลงกระไดเลื่อนกัน
While using the M R T. Thank you for your kind cooperation. ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อการใช้บันไดเลื่อนอย่างปลอดภัย
อ่าเราก็ลงกระไดเลื่อนกันแล้วนะครับอ๋อท่านผู้ชมครับผม เอ่อเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับชานชาลาอีกชั้นหนึ่งคือแยกชั้นกันต่างหากนะครับไม่ไม่ได้อยู่อยู่ชั้นเดียวกัน อ่าลงกระไดกันไปชั้นอ่าชานชาลากันต่อนะครับ
และกรุณาลดการนั่ง เดิน หรือวิ่งขณะอยู่บนบันไดเลื่อน
ก็ลงมาถึงแล้วนะครับชั้นชานชาลา อ่าก็มาชมบรรยากาศกันได้นะครับ กับสถานีสีลม อ่าสถานีอ่าของสายสีน้ำเงินนะครับ บี แอล ยี่สิบหก ก็มาชมบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ สถานีสีลมถือเป็นสถานีหนึ่งที่มีบันไดเลื่อนที่สูงมากเช่นกัน มาชมบรรยากาศบันไดเลื่อนที่เราเดินลงมากันทีแรกนะครับเห็นจะเห็นว่าสูงมากพอสมควรเลยทีเดียว รถไฟมาพอดีเราก็เตรียมตัวขึ้นรถไฟกันได้เลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านสวมแมสเข้าใช้บริการ
บรรยากาศภายในรถไฟก็มาชมกันได้ยาวๆนะครับกับสถานีสีลม
ย่าน Train doors สามย่าน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สามย่าน Station. Please mind the gap between train and platform.
ในขบวนรถก็จะมีเสียงประกาศตามสายนะครับ แล้วก็จะมีจอมิเตอร์ให้ดู ไม่ต้องกลัวว่าจะลงหรือออกจากขบวนรถผิดสถานีนะครับ
สถานีต่อไป สถานีหัวลำโพง ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟรอระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สถานีต่อไป สถานีวัดมังกร ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station วัดมังกร Train doors open on the left. สถานีวัดมังกร วัดมังกร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจาก จะเปิดทางด้านขวา Next station สามยอด Train doors มีสามยอด สามยอด โปรดใช้ มีสนามชัย ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station สนามชัย สถานีสนามชัย สนามชัย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สนามชัย Station. Please mind the gap between train and platform.
เราก็มาถึงสถานีสนามชัยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าชั้นชานชาลาของสถานีสนามชัยนั้นจะเป็นชั้นเดียวกันนะครับ อยู่กันสองฝั่ง แต่ที่สถานีสีลมก็จะเป็นคนละชั้นกัน เป็นคนละชั้นกันนะครับ ก็สถานีวัดมังกรก็อีกสถานีสถานีหนึ่งที่มีชั้นชานชาลาคนละชั้นกัน อ่ากับบรรยากาศชั้นจำหน่ายตั๋วของสถานีอ่าสนามไชยครับผมการจัดตกแต่งก็เหมือนกับอ่าท้องพระโรงในอ่าสมัยโบราณครับ ก็สวยงามมาก เดี๋ยวเราก็จะใช้ทางออกที่สาม สี่ ห้า นะครับ ไปยังทางอ่าปากคลองตลาดต่อไป
เพราะว่านี้ก็คือมันเป็น set standard เลยนะครับว่าโอเคให้ลิงก์ผ่าน ให้พิมพ์ลิงก์ผ่านพิมพ์หน้า หน้าหน้า Shopee อันนี้ Lazada อันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับแต่แต่ว่า integrate อี อาร์ พี น่าจะไม่ได้ครับ integrate อี อาร์ พี
อ่าเดี๋ยวเราก็จะไปยังชั้นทางออกครับที่สาม สี่ ห้า อ่าทางออกที่สามก็คือสถานีตำรวจพระราชวังนะครับ ส่วนทางออกที่สี่ก็จะเป็นทางริมคลองหลอด ส่วนทางออกที่ห้านะครับที่เราจะใช้กันก็เป็นที่ท่าเรือราชินีนะครับ ออกไปยังข้าง โรงเรียนราชินีนั่นเอง อ่าเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับอ่ากับ สถานีสนามไชยและปากคลองตลาดนั่นเอง ก็มาชมบรรยากาศกันได้เลยนะครับ ก็จะออกไปทางข้าง ริมคลองหลอดนะครับ ซึ่งทางออกที่สี่เอ่อ ที่ปากคลองตลาดก็จะอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามข้างหน้านะครับส่วนทางออกที่สามก็จะอยู่ทาง หน้าโรงเรียนรัฐบพิตรนั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าก็สวัสดีครับผม